Garena Free Fire มีกิจกรรมแจกของฟรีอีกแล้วนะครับน้องๆ ก็ไม่ต้องตื่นเต้นและไม่ต้องตื่นตระหนกไม่ต้องตกอกตกใจไปนะครับผมสำหรับกิจกรรม Free Fire X Gillette Fessy ไวมั่นใจพร้อมใส่ทุกเกม เพียงสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ Gillette รับฟรีไปเลย และในคลิปนี้ครับจะมาสอนน้องๆทุกคนเนี่ยไปรับของฟรี แล้วก็เป็นโค้ดที่จะได้รับแฟชั่น แล้วก็คู่หูแบบนี้ฟรีๆครับ จะเป็นยังไงก็กด subscribe ไว้แล้วก็ตัดเข้า intro เลย
ร้านลุงแว่นรับเติมเพชร Free Fire แบบเมลพาสแล้วก็แบบ UID ในเกม ราคานี้ผมเติมเองการันตีปลอดภัยไม่มีเพชรแดงแน่นอน กดเองทุก ID สนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทักเฟซส่วนตัวไปเติมกันได้นะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเติมเพชรร้านผมเยอะๆนะครับ ทุกคนอุดหนุนกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ
กิจกรรมตู้สุ่ม 8 ทีการันตีถาวรบันนี่นีออนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 มีนาคมครับ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นตู้สุ่ม 8 ทีการันตีถาวรนะครับน้องๆ ใครที่สนใจจะเติมเพชรก็ไปเติมได้ที่ร้านลุงแว่นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยเป็นร้านของพี่เองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสุ่มกิจกรรมตัวนี้นะครับเหมาตู้แค่ 1,572 เพชรนะครับน้องๆก็สามารถมาสุ่มกันได้เลยนะครับนี่ฮะส่วนตัวพี่ก็เหมาตู้เช่นเคยครับโอ้โหดูดิมันโคตรเท่เลยครับนอนๆแล้วก็หมดตู้ครับทุกคน เฮ้ย มีกิจกรรมไหนที่เราไม่หมดตู้กันบ้างนะครับ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะได้โค้ดฟรีๆนะครับ มันจะเป็นโค้ดที่อยู่ในGillette นะครับ หรือว่าใบมีดโกนนะทุกคนก็อันนี้เนี่ยใครที่มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะฮะชอบโกนหนวดเป็นประจำนะครับ พี่ก็ขอแนะนำให้น้องๆเนี่ยแนะนำคุณพ่อคุณแม่ให้ซื้อได้นะ เป็นใบมีดโกนนะครับ เอาไว้โกนหนวดโกนเครานั่นแหละเนาะตั้งแต่วันนี้ถึง 23 มิถุนายนครับ สามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขาเลยนะครับ เราบอกคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อเลยใช่ไหมล่ะ เราก็จะเอาโค้ดในกล่องของ Gillette นี่แหละมาเติมนะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนะสามารถแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ไปซื้อก็ได้นะครับผมใบมีดโกนนะมันจะมีโค้ดอยู่ด้านในนะครับก็สามารถเอาโค้ดเนี่ยมาเติมได้นะ แต่ต้องหาดีๆนะครับมันจะเป็น Gillette Fessy White นะครับเป็นโลโก้ของ Free Fire โดยตรงนะครับนี่หน้าตาแบบนี้เอายื่นให้คุณพ่อคุณแม่ดูก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับผมสามารถไปร่วมงานกันได้นะ ร่วมงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรหรอกครับน้องๆ เราแค่เดินทางไปร่วมงาน แต่ว่าคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานมากกว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะเนาะเป็นกิจกรรมของ Gillette X Free Fire ส่ง Andrew ทะลุจอออกมาโลกสมจริง เสริมความมั่นใจทั้งในจอแล้วก็นอกจอ ปล่อย AirDrop skin ใหม่ Limited Edition ให้เราเกมเมอร์ไป up look ใน rank กัน ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมอยู่ที่ท็อปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าพร้อมกับเรา Free Fire Streamer ตัวท็อป GM Arto และก็สตรีมเมอร์อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ มากมายครับ พิเศษเช็คอินพร้อมกันเวลาบ่ายโมงตรง 30 คนแรกรับฟรีไปเลย Gillette Flexi White และก็โค้ดไอเทมฟรีๆในเกม พร้อมพูดคุยกับ Shaving Expert ล้วงลึกเคล็ดลับการโกนหนวดเท่ๆ ที่ใครยังไม่รู้ ในงานพร้อมรางวัลพิเศษมากมายตลอดทั้งงาน ฟรี บอกเลยงานนี้ไปแล้วมั่นใจ ใส่ทุกเกมนะก็จะเป็น Gillette X Free Fire นั่นเองนะทุกคนนะวิธีการไปร่วมงานไม่ได้ยากไม่ได้เย็นเลยทุกคนแค่เราไปที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะท็อปเซ็นทรัลปิ่นเกล้านั่นเองรวมพลตั้งแต่เวลา 10 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะในวันที่ 23 มีนาคมนี่ฮะ 23 มีนาคม confirm แล้วรวมพล 10 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นที่ท็อปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าพิเศษพร้อมกันในเวลาบ่ายโมงตรง 30 คนแรกรับฟรีไปเลย Gillette Festive Vibe และก็โค้ดไอเทมต่างๆในเกม Free Fire ฟรีไปเลย พร้อมอัพลุค rank ไปด้วยกันกับ GM และก็ Streamer Influencer ต่างๆ มากมายครับ แล้วก็มีปล่อย Airdrop ในโลกจริง รับ skin Limited พร้อมกันด้วย บอกเลยว่าทั้งงานในฟรีนะฮะ ไม่ใช่แค่ 30 คนแรกที่ได้ Gillette Festive Vibe แล้วก็โค้ดไอเทมในเกมนะ ก็จะมีโค้ดอื่นๆอีกมากมายให้เราไปร่วมสนุกกันนะครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึง 6 โมงเย็นของวันที่ 23 มีนาคม เจอกันได้ที่ท็อปเซ็นทรัลปิ่นเกล้านั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการไปร่วมงานหรือว่าวิธีการเดินทางไปนะก็สามารถไปร่วมงานกันได้นะผมใน แฟนเพจของ Gillette เนี่ยก็จะเขียนบอกไว้แล้วนะ นี่เห็นไหมครับ เป็น map แล้วก็ direction นะครับในวันที่ 23 เนาะการเดินทางมาร่วมงานนะครับในท็อปเซ็นทรัลปิ่นเกล้านั่นเองวันที่ 23 มีนาคมเวลา 10 โมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึง 18 นาฬิกานะสามารถมาร่วมงานกันได้นะครับ ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นการเดินทางเนาะใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถไปร่วมงานกันได้นะผมที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านั่นเอง ในงานก็จะมีของแจกเยอะแยะมากมายนั่นเองนะตามที่พี่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับสามารถไปร่วมงานกันได้นะครับน้องๆ แล้วก็ 30 คนแรกก็ได้รับของรางวัลไปเลยนะครับตามที่พี่บอกไปเนาะรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมในงานก็ยังมีอีกนะครับผมสามารถไปร่วมงานแล้วก็ไปอัพลุคไต่ rank กันได้แบบเท่ๆกับ Andrew นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้นะครับคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ไว้แล้วครับผมจะเป็นกิจกรรมอะไรแล้วก็ของแจกฟรีอะไรในคลิปหน้ามีอีกหรือเปล่า subscribe ไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง YouTube KTC Gamer ไม่หยุดครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน